ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าเพียงแค่มีภาวะไขมันในเลือดสูง จะส่งผลกระทบ รุนแรงต่อร่างกายได้จริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไป จะทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เกิดจากภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดและส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำงานผิดปกติ จะแสดงอาการต่างๆ เช่น ปวดหัว มึนหัว วูบ เวียนหัว ตึงที่คอบ่าไหล่ บ้านหมุน มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ซึ่งอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณอันตรายมากๆ ทำให้หลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ค่ะตรงนี้อันตรายกว่าที่คิดมากนะคะ ไม่มีอะไรเตือนเลย ถ้าเป็นแล้วหนักทันที ถ้าโชคดีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ แต่ส่วนใหญ่จะจบที่อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะ วันนี้ปุ๊กมีผลิตภัณฑ์ สูตรใหม่ที่ใส่สารสกัดเข้มข้นถึง เก้า ชนิด เป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากยุโรป เป็นสูตรที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะ เพียงแค่ทานและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆ เท่านั้น อาการว่าจะเป็นวูบ เวียนหัว บ้านหมุน ปวดหัว ตึงคอบ่าไหล่ มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลายเสียงยืนยันที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ บอกเลยค่ะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้มุกมีเคสลูกค้านะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งเป็นเคสลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงทั่วประเทศ ทานแล้วอาการดีขึ้นอยากบอกต่อ ไปฟังคำยืนยันจากผู้ใช้จริงไปพร้อมๆกันค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
น่านะคะ
เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อ่าค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อเรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่ ใช่
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะ
ใช่
ตั้งแต่มาเจอ เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ ทาน เค โอ เพียงแค่ สาม แคปซูลนะคะ ทุกคนแค่ สาม แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆเลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้นะคะ ก่อนปรับราคาบุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าว่าบุ๊กนะคะ จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง
ค่ะ แล้ว
แต่นี่มาอ่อนล้าเลยเนี่ยนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหน
อืม
วัดว่าก็ไม่กล้าไป
อืม
แค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะ
อืม ค่ะ คือเดินไม่ได้
เดินได้แต่กลัวมันล้ม
อ๋อ ก็คือว่าแขนขาอ่อนแรง
จ้ะ
เราไม่มั่นใจในการที่เราจะเดิน
ก้าวแค่ เก้าสองเก้ามันก็ล้มแล้ว
คะ จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
ก่อนทานค่ะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
วูบแล้วเวียนหัวค่ะหน้ามืด
วูบเวียนหัวหน้ามืด
แล้วก็เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้แฟนอุ้มแล้วก็ให้ลูกสาวพยุงเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เป็นคุณแฟนพี่เป็นอาการนี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสามเดือนนี่ครับ
เป็นสามเดือนนะคะ
ครับ
ที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ครับ
และช่วงที่พี่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณพี่แบบช่วยยังไงช่วยปฏิบัติตัวยังไงกับเขาบ้างคะ
ต้อง พาเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ด้วยรถเข็นนี่ครับ
อ๋อ นี่นะคะ รถเข็นก็คือพี่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ต้องนอนติดเตียง
เรียกได้ว่าติดเตียงแล้วนะคะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าแฟนพี่ติดเตียงแล้ว
ครับ ครับ
นะคะ อืม นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่เป็นเสียงยืนยันนะคะ จากแฟนนะคะของพี่เขาเองนะคะ บอกไว้ว่าคุณพี่เขาติดเตียงแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว
เค โอ
เค โอ นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาฟังนะคะว่า ความประทับใจนะคะ ที่คุณพี่เขาได้ทานนะคะเขาประทับใจยังไงนะคะ แล้วตอนที่ติดเตียงอยู่อะค่ะ เรารู้สึกยังไงกับความรู้สึกนั้นนะคะพี่
มันอึดอัดอะค่ะ เคยลุกได้นั่งได้แล้วหงุดหงิด
อืมอึดอัดกับตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะค่ะหงุดหงิดมากๆเลยเรียกได้ว่าสามเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างทรมานกับสภาพจิตใจเราไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวนี้ใครดูสื่อไปคะ
ลูกสาวค่ะ ลูกสาวอยู่กรุงเทพเขาดูที่ YouTube ไปดูรีวิวใน
อื
YouTube
มค่ะเรียกได้ว่านะคะคุณพี่นะคะลูกสาวซื้อให้นะคะแล้วทำไมลูกสาวถึงตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ ให้คุณแม่ล่ะคะ
รู้จักรีวิวแล้วเหมือนจะ เข้าประเด็นของแม่ค่ะเขาก็เลยซื้อมาให้ทาน
อื มค่ะเรียกได้ว่านะคะสื่อที่ออกไปนะคะมีอาการเหมือนคุณพี่
ใช่ค่ะ
เนาะลูกค้าไอ้ลูกสาวก็เลยมั่นใจที่จะเลือกทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วหลังจากที่ได้ทานค่ะเป็นดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ดีจริงค่ะ
ดีจริงดีไหมคะพี่ผลิตภัณฑ์ เค โอ
ดีครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยาตัวนี้สงสัยต้องนอนติดเตียงยาวครับ
โอ้โหนี่นะคะเป็นคำยืนยันนะคะจากแฟนพี่เองเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะแฟนพี่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
อืมค่ะและ
คือช่วยตัวเหลือตัวเองไม่ได้ในช่วงนั้น
ค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยแล้วคุณพี่ทำงานอยู่ด้วยไหมคะ
ครับ ต้องทำครับ
แล้วใครดูแล้วก็คือแบ่งเวลามาดูแลหรือไงคะ
ไปด้วยกันค่ะ ตอนเช้าก็ไปด้วยกัน
คือ ต้องใส่รถเข็นไป
อ๋อก็คือเอาไปทำงานด้วยทิ้งไว้ไม่ได้คนเดียว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงใช่ไหมคะพี่ ทุกทรมานเนาะของความรู้สึกนี้
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะพี่เดี๋ยวพูดความประทับใจให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
หลังจากที่ทาน เค โอ แล้วนะคะ อาการวูบเวียนหัวหายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเบาเนื้อเบาตัวและสามารถที่ช่วยเหลือตัวเองเดินเข้าห้องน้ำเองได้ค่ะ
โอ้โหผลลัพธ์เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเห็นผลตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
รู้สึกแผงแผงแรกค่ะ
แผงแรกเนี่ยคุณพี่ช่วยรบกวนหยิบตัวที่ทานจริงให้ดูนิดนึงนะคะหนึ่งกล่องมันมีกี่แผงคะ
สามแผงค่ะ
หนึ่งกล่องมีสามแผงนะคะหนึ่งกล่องบรรจุสามสิบแคปซูลอันนี้เป็นแผงที่คุณพี่เขาทานจริงเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้นติดเตียงมา
รู้สึก
สามถึงสี่ เดือน
เบาตัวอยากเดินเลยค่ะ
อยากเดินแล้วเป็นยังไงคะแล้วพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือเปล่าลองพิสูจน์ไหมคะพิสูจน์กับตัวเองว่ายังไงบ้าง
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะ
อืมอยากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้ได้ใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะมันเดินได้จริงอย่างที่เขาออกสื่อไหม หลังจากที่ทานหนึ่งแผงไปแล้ว
เดินได้จริงค่ะ
เดินได้จริงๆนะคะเอาวันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้คุณพี่เขาจะมาเดินให้ดูจริงๆนะคะว่าเขาสามารถที่จะกลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เดินให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะจากผู้ป่วยติดเตียง สามถึงสี่ เดือนปัจจุบันช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำเองได้เรียกได้ว่าเป็นยังไงบ้างคะประทับใจไหม
ครับ
ประทับใจเนาะ
ประทับใจมากครับ
คุณพี่มั่นใจไหมคะว่าสินค้า เค โอ ช่วยให้คุณพี่สามารถแฟนพี่สามารถกลับมาเดินได้
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักร้อยคะแนนคุณพี่เท่าไหร่คะ
ผมให้เต็มร้อย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมีร้อยให้ร้อยนะคะใครที่ดูอยู่นะคะตัดสินใจลองเลยไม่ผิดหวังใช่ไหมคะพี่
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
อืมแล้วคุณลูกสั่งให้เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกได้โทรมาแบบถามอาการคุณแม่ไหมว่าหลังทานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณลูก
เขาบอกทำไมยาดีจังเลย
อ๋อยาดีจังอันนี้คือคุณพี่โทรไปบอกคุณลูกอ่าแล้วลูกสาวว่าไงบ้างคะ
ลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างยาเขาอะ เออดีแม่เบาตัวเลยอะ
อืม บอกว่าเบาตัวแล้วก็เดินได้
แม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
<laughs> นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ลูกแบบว่าทึ่งมากๆกับสินค้าตัวนี้ เป็นยังไงลูกก็เคยสั่งให้ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพี่คิดว่าคุณพี่จะมีแบบจะเป็นยังไงคะถ้าไม่ได้สินค้าตัวเนี้ย
สงสัยก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ค่ะ
อืม ก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ใช่ไหมอือหือ
ก็คงจะ นอนยาวเลยอะ
นอนยาวนะคะ